ผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกกับความห่วยแตกและความผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนต้องตั้งคำถามว่า นี่มึงพลาดจริงใช่ไหม หรือมึงตั้งใจผิดพลาด มึงตั้งใจสร้างความผิดพลาด เพื่อให้เกิดประเด็น เพื่อให้มึง engage เพื่อให้มีการพูดถึง ไอสัตว์ คือแบบผมไม่เข้าใจนะครับว่าพรีเมียร์ลีกนะผมไม่ได้บอกว่าเขาดีที่สุดในโลกนะ แต่ลีกเนี้ยคือลีกที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก โดยเฉพาะในประเทศไทยเนี่ยไม่มีอะไรเกินพรีเมียร์ลีกอยู่แล้ว แต่ปีแล้วปีเล่าสัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่า แทบไม่มีสัปดาห์ไหนเลยครับ ที่จะไม่มีดราม่าหรือความผิดพลาดของกรรมการให้เราต้องมานั่งพูดกัน บางคนอาจจะบอกว่าไอสัตว์ก่อนหน้านี้แม่งมึงพูด พอเป็นแมนยูมึงพูดเลย ไม่ใช่ เราพูดอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมกับลิเวอร์พูลกับเชลซีอย่างเงี้ย หรือหลายๆเกมไม่ว่าจะเป็นซิตี้อาร์เซนอลเราพูดแทบตลอด เพียงแต่ว่าเราไม่ได้มาพูดแบบเป็นคลิปแบบนี้ อันนี้ยอมรับว่ามันเกิดกับแมนยูผมก็เลยต้องพูดซะหน่อย ความเป็นจริงผมพูดในไลฟ์ตลอดอยู่แล้วเรื่องกรรมการนี่นะ คือมันน่าตั้งคำถามจริงนะเว้ยมึงจะพลาดอะไรได้แทบทุกสัปดาห์ขนาดนี้วะ มึงจะมีประเด็นอะไรได้ทุกสัปดาห์กับผู้ตัดสินวะ ทั้งผู้ตัดสินในสนามและผู้ตัดสิน VAR เนี่ย อย่างเมื่อคืนเนี้ยไอสัตว์ให้เนี่ยยังน่าเกลียดไม่เท่ากับเขาเรียกว่า ไม่ให้จุดโทษแม่งยังน่าเกลียดไม่เท่ามึงให้จุดโทษอะไอสัตว์มองมุมไหนคือแบบ ไม่ได้บอกว่าไม่เป็นจุดโทษ 100%นะ แต่มึงไม่ให้ก็ได้ ไอ้เหี้ย มึงไม่ได้ดูจังหวะอะไรด้วยนะ มึงบอกว่ามึงอธิบายบอกว่าเท้าด้านล่างอะไอ้เหี้ยสัมผัสมากเพียงพอให้เป็นจุดโทษได้ มึงบ้าหรือเปล่า ไอ้ห่าเดนนี่เอ็นมึงโถมตัวเข้ามาใส่ด้วย บอลไม่ได้อยู่กับเดนนี่อินนะครับ คือเดนนี่อินแม่งโถมตัวเข้ามาใส่ ผมดูภาพช้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า มึงให้อ่ะ มันก็ไม่ได้ว่าเหี้ยขนาดนั้นหรอก แต่ไม่ให้ดีกว่ามึงให้ไง ไอสัตว์แบบเนี่ยคือสิ่งที่ผมพูดกับทุกคนเสมอว่า อย่าไปพูดเลยครับว่าทีมนี้ซื้อกรรมการทีมนั้นซื้อกรรมการซึ่งซิตี้โดนเยอะมาก แม้กระทั่งซิตี้ก็เสียผลประโยชน์ในเกมกับอาร์เซนอลซิตี้ก็เสีย คือตั้งแต่เปิดพรีเมียร์ลีกมาผมถามเลยสิ โดยเฉพาะทีมใหญ่ๆอย่างทีมบิ๊กซิกเนี่ยซิตี้ไม่โดนเหรอครับ อาร์เซนอลยังไม่โดนเหรอครับลิเวอร์พูลยังไม่โดนเหรอครับ เชลซีสเปอร์ หรือพวกแมนยูเมื่อคืนเนี้ยมีทีมไหนที่ไม่ได้รับผลกระทบจากความห่วยแตก และความผิดพลาดของผู้ตัดสินทั้งในสนามและ VAR ผมต้องบอกไง เฮ้ย มึงไม่ปรับปรุงเลยเหรอว่ามึงผิดพลาดที่อะไรนักหนา มึงผิดพลาดบ่อยจนมันต้องตั้งคำถามว่ามึงตั้งใจพลาดหรือเปล่าครับพี่ มึงตั้งใจสร้างประเด็นหรือเปล่า พอมีเรื่องดราม่าเกิดขึ้น พอมีอะไรปุ๊บมันก็มีการพูดถึง engagement ก็ดี เรตติ้งต่างๆก็ดีขึ้น ไอ้แค่จะบอกเลยมันเป็นความถ้ามึงตั้งใจพลาดนะ บอกเลยมันเป็นความตั้งใจพลาดที่บัดซบชิบหายระยำมากนะครับ แต่ถ้ามึงไม่ได้ตั้งใจพลาด ไอ้เหี้ยมึงคือลีกที่มีคนดูมากที่สุดในโลกลิขสิทธิ์ถ่ายทอดแพงที่สุดในโลก มึงต้องมีมาตรฐานดีกว่านี้ไหมชิบหาย โอ้โห แม่ง ผมเชื่อว่าทุกคนเคยมีความรู้สึกเดียวกับผมอะแฟนลิเวอร์พูลเคยโดนนะครับแฟนเชลซีเคยโดนแฟนอาร์เซนอลเคยโดนแฟนซิตี้ไม่ก็เคยโดน ทุกคนเคยผ่านความรู้สึกแบบผมมาหมดแล้วแหละและสุดท้ายครับ อย่างที่บอกนะ ไม่ต้องแล้วล่ะทีมนี้ซื้อกรรมการทีมนู้นซื้อกรรมการทีมนี้เข้าข้างเขา โดนหมดโดนมากโดนน้อยโดนหมดเพราะความระยำมันเกิดจากผู้ตัดสิน กดติดตามช่องให้ด้วย